กำลังเอา
สยันโตโพธิยามุเลสากยานังนังทิวัฒโนเอวังตวัง
ปู่เทพอุดรลงจากรถ
วิสโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปลาสิตปะลังเก สีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภพุทธนังอาคาปะโตปโมทติสุนาคตังสุมัง
เออ ท่านเดียวนั่นออกผ่า
คลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิตทางพระมจาริโสปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาลพันตาเท ปาทาคิเนสยันโตโพธิยามุเลสากยานางนางทิวัฒโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปลาสิตปาตังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภโพธนังอาคาปาโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุโตสสุญญทังพรหมจาริโสปทาคินังกา
พอดีเลย
ยกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาราพันตาเท
เป๊ะเลย องค์เดียว
ปาทาคิเนสยันโตโพธิยามุเลสากยานังนางทิวะธโนเอวังตวังวิสโยโหหิสยาสุสยมังคะเลอปลาสิตปาตังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสาภโพธานังอาคาปาโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิทังพรหมจาริโสปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินัง
มันออกวันนี้เรียบร้อย
มโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาราพันตาเท ปาทาคิเน สุนากตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุโตสสุจิทังพรหมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานาราพันตาเท ปาทาคิเน สาธุขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง มีแต่ความสุขความเจริญหายเจ็บหาย ป่วยหายจน หายพยาธิโรคา มีอายุมั่นขวัญยืน มีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ หายพยาธิโรคา ทุกท่านทุกคนเทอญ